สวัสดีจ้า วันนี้ก็เข้าสวนกันอีกแล้ว วันนี้จะมารีวิวต้นมะพร้าวนะคะ ทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะปลูกมะพร้าวเป็นแถวเนาะ จากกันนี่ไปยันบ้านเลยนะคะ ทุกคน เนี่ย ป้านุชก็ปลูกได้ ได้สองปีเลยนะคะ เขาก็จะโตประมาณนี้เนาะ จะปลูกใน ในสวนนี่แหละ แต่ว่าจะปลูกริมเลยนะคะ ทุกคน เพราะจะไม่เอาไปปนกับเขาเนาะ เพราะมะพร้าวมันจะต้องสูงไง ป้าหนูก็เลยเอามาปลูก ปลูกแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ปลูกให้เป็นแถว แล้วก็ไปถึงบ้านเลยนะคะ มะพร้าวนี่ก็ต้องติดสปริงเกอร์เหมือนกันนะคะ ทุกคน สองปีก็โตขนาดนี้ก็โอเคนะคะ ทุกคนจ๋า ดู เขาก็โตมากแล้วนะ สูงท่วมหัวเลย โตเร็วมากอะ่ะ ถ้าสามสี่ปีคงจะมีลูกเนาะ มันเป็นมะพร้าว มะพร้าวมันนะคะ ทุกคน มะพร้าวแบบว่าไม่ใช่มะ มันเป็นมะพร้าวกะทิอ่ะ คือมะพร้าวมันเอาไว้แกงอ่ะ มะพร้าวแกงเนาะ ต้นก็จะไม่เสมอกันนะคะ ทุกคนจ๋า มันก็จะมีแบบไม่เสมออะ คือต้นเล็กมั่งต้นใหญ่มั่ง อันไหนที่เขาสมบูรณ์เขาก็จะโตเนาะ เนี่ยป้าก็จะเดินไปถึงบ้านเลยนะคะ จะปลูกแบบนี้เลยให้เป็นแถวไปเลย ปลูกเป็นแถวไป ปลูกไปยันบ้านเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยหลังสวน พอ พอบ้านก็บ้าน บ้านสวนไง ป้านุชเรียกบ้านสวนเนาะ พอตรงหลังนี้ก็เป็นสวนไง ตรงนั้นก็เป็นบ้านสวนที่แม่เขาอยู่ ป้านุชไม่ได้อยู่บ้านสวนเนาะ ป้า ป้านุชอยู่อีกที่หนึ่ง ตรงนี้คือบ้านสวน แต่ก็เดินไม่ห่างกันนะคะทุกคน เนี่ยป้านุชก็จะปลูก ปลูกมาถึงนี่นะคะทุกคนจ๋า นี่ นี่ไง ถึงนี่เลย เขาก็โตกันแล้วแหละ อีกไม่กี่ปีก็จะได้กินลูกนะคะทุกคนจ๋า โตไวๆนะ <laughs> มะพร้าวที่แบบว่าเขาเอาลิงขึ้นนะคะทุกคนเนี่ย คือมะพร้าวแกง ไม่ใช่มะพร้าวก็ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะ คือมะพร้าวแกงนะคะทุกคนจ๋า ตรงนี้ก็เป็นลำไยเนาะ ลำไยกำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะคะทุกคน ที่ป้ารีวิวตอนนั้นกำลังตุมๆนะคะทุกคนจ้า ตอนนี้เต็มเลย เต็มต้นเลย โอ้ มีผึ้งด้วยนะคะทุกคนจ้าดู อืม กลัวมากเลยอ่ะ ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าไปใกล้ๆก็ได้วิ่งหนีกันเนาะ ผึ้งรังเบ้อเร่อเลย เมื่อวานไม่มีนะคะทุกคน วันนี้ทำไมเขามาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ดอกกำลังตุมๆ แต่ดอกสะพรั่งเลยนะคะทุกคนจ๋า ดู อืม เต็มต้นเลย คือลำไยเนาะ เดี๋ยว อันนี้ก็ป้าก็จะให้มาดูเงาะอีกนะคะทุกคนจ๋า ดู เงาะ นี่ วันนั้นยังตุมๆอยู่เลย วันนั้นยังตุมๆอยู่เลยนะคะทุกคน วันนี้เขาเต็ม แบบเต็มต้นน่ะ เออ เต็มต้นเลยนี่ นี่ ดอก ดอกเยอะเลย ไม่ทราบว่าจะติดลูกไหม อืม พยายามที่จะให้ติดลูกนะคะทุกคน กลัวจะไม่ติดลูก เต็มเลย เอ๊ะ ดกมากด้วย ขอให้ติดลูกหน่อยเถอะนุ จะไม่ได้เสียแรงปลูกนะคะ เดี๋ยวมาตรงนี้ มารีวิวตรงนี้อีกหน่อยสิ เนี่ย เป็นก่อนเข้าเลย ตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่มีลูกเลย มีแต่ดอกเนี่ย ดอกบานแล้ว จะติดไหมเนี่ย ก็สงสัยอยู่ว่าจะติดไหม แบบนี้ติดไหมคะทุกคน ช่วยบอกป้าหน่อยสิเนี่ย มันมีตุ่มๆเล็กๆอ่ะ ดู เนี่ย มันเหมือนเนาะ มันเหมือนลูกมันนะ แต่อยากให้ติดมากๆเลย ป้าโนตอ่ะ อืม เดี๋ยวพาไปดู ไปดูเอ่อ ว่าเขาไม่มีดอกนะ ป้าไม่เห็นมีดอกเนาะ ทุกคนจ๋า แต่ทำไมมีลูก ป้าก็งงเนาะ หรือว่าเขาแอบมีดอกอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลูกเขานะ นี่ นะคะ ทุกคนจ๋า ไปโดนจะร่วงอย่างไรเนาะ มะยมชีสนะคะ ก็มีหลายลูกเลยนะคะ ทุกคน อยู่ข้างในนู่นห้อยระนงระเนงนะคะ เนี่ยป้าจะให้ดูลูกเดียวก่อนเนาะ เขากำลังโตอย่างนี้เลย เนี่ยก็ยังกำลังยังไม่โตนะคะ ถ้าใหญ่แล้วก็จะเท่าไข่ไก่เลยนะคะ ทุกคน นี่ป้าหนูก็เจอตั้งหลายลูกนู้นอยู่ข้างในนู่นอีก ยังไม่เคยไม่ไม่ไม่เห็นมีดอกนะ แต่ทำไมเขามีลูกงง รู้เขาแอบซ่อนอยู่ เขาแอบซ่อนซ่อนมีลูก <laughs> แอบท้องตอนไหนเอ่ย <laughs> มีลูกก็ไม่บอกกัน <laughs> นั่นไง ตั้งหลายลูกนะคะทุกคนดู นะ นะ ก็อยู่ใต้ใต้ข้างล่างอ่ะเห็นปะ นะ เห็นไหมคะทุกคนจ๋า นี่ หลายลูกอยู่นะคะทุกคน ถ้าเขาแก่ก็คงจะ ประมาณหนึ่งโลนะคะ <laughs> อุ้ยนี่ ป้าใจดูนะคะทุกคนก็อยากดูเนาะนี่อุ้ยนี่เป็นพวงเลยนะคะนี่จะหาไม่บอกเลยเขาแอบมีลูกอยู่ข้างในนะคะทุกคน เขาแอบมีลูกอยู่ตรงเนี้ยดอกก็ไม่เห็นนะคะ เออแปลกมากๆเลย มีลูกตอนไหนนี่ <laughs> งงอ่ะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะทุกคนจ้า เพื่อจะดูคลิปของป้าต่อไปนะคะ ให้กำลังใจป้าด้วยนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ